ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับซื้อฟังในเวทีมวยช่อง 7 เหมือนเดิมนะครับนะจบมวยช่อง 7 แล้วก็คงจะได้ลุ้นหวยกันด้วยนะครับนะส่วนผมเองก็เดี๋ยวจะ มีการคิดหวยให้สมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์ด้วยนะครับนะใครเป็นสมาชิกผมนี่ก็ต้องประเภทว่าชีวิต ติดลุ้นนะครับนะก็ลุ้นกันไปสนุกสนานกันไปนะครับนะเราลุ้นด้วย เขาเรียกว่าลุ้นด้วยมีหลักการนะครับนะมีเหตุมีผลการวิเคราะห์มวยของผมก็เช่นกันครับจะเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับนะมีเหตุมีผลอธิบายได้ข้อมูลมวยทุกอย่างเป็นความจริงทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะนำไปอ้างอิงได้เลยนะครับนะเพราะว่าการวิเคราะห์มวยของผมอาจจะเป็นการวิเคราะห์ที่ละเอียดยิบนิดหนึ่งนะแต่ผมได้ทดลองมาทั้งหมดแล้วว่าการวิเคราะห์มวยแบบไหนจะให้ความแม่นยำก่อนชกที่มีความเป็นเสถียรมั่นคงก็เป็นวิธีการที่ผมวิเคราะห์แบบนี้แหละครับนะเป็นวิธีการที่ให้ความแม่นยำที่มั่นคงมากที่สุดแล้วนะครับนะผมเคยวิเคราะห์มวยสั้นๆนะก็ผิดเยอะนะครับนะแต่พอลองวิเคราะห์ในทุกมิติในทุกประเด็นก็ให้ผลงานการความแม่นยำก่อนชกที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนะซึ่ง ใครก็ตามครับถ้าเกิดว่า ชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ตัวชนะก่อนมวยชก เก่งนะครับนะ มีสถิติการถูกมากกว่าผิดนะครับนะก็ผมการันตีได้ว่าคนนั้นนะ เก่งแน่นอนนะครับนะผมเองก็ยังไม่เคยเจอใครที่ วิเคราะห์มวยชี้ต้นก่อนชกเก่งไปกว่าผมนะครับนะผมก็เลยยังไม่ยอมเป็นลูกศิษย์ใครนะครับนะยังไม่ยอมเป็นลูกศิษย์ใครนะครับนะเรื่องมวยผมไม่เชื่อใครการันเรื่องมวยผมไม่เชื่อใครนะครับมั่นใจวิเคราะห์มาดีด้วยเช่นกันนะครับนะผลงานการ พากย์มวยของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปตามที่ผมลงฟันธงหลังช่างนะผมจะลงคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอวันมวยชกมวยช่างเนี่ยจะมีฟันธงหลังช่างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ จะเป็นช่อง 3นะครับช่อง 3 แล้วก็ช่อง 7นะครับที่ผมจะฟันธงหลังช่างหลังจากทั้งหมดช่างแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นั่นเองนะครับนะคู่ที่1นี่ก็ เอาเป็นว่ามวย ชี้นั่นก่อนชก ก็ชนะ3แพ้1แต่ว่ามวยที่แพ้ก็พลิกแพ้ราคาแพงพอสมควรนะครับผมก็เลยให้สมาชิกนี่ออกตัวตั้งแต่ราคา 5-1 แล้วนะครับนะราคา 5-1 แล้วก็ให้ออกตัวแล้วก็มวยก็เป็นต่อตั้ง3ยกครึ่งนะไปแพ้ไปถอยปลายยก4นะครับยก5ก็แพ้ไปนะครับนะก็ผลงานการพากย์ก็เป็นซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผมบอกเลยว่ามวยพลิกระเนระนาดนะครับนะแต่ว่า ผมเองก็สามารถทำผลงานชี้เล่นก่อนชกได้ดีนะครับนะ ช่อง 7 ก็ชนะ 3-1 ช่อง 8 ชนะ 2-1 ตัวที่แพ้ก็พลิกแพ้ด้วยนะครับนะพลิกแพ้ราคาแพงด้วยนะครับนะแล้วก็ช่อง 5 นะครับปิดท้ายด้วยช่อง 5 นี่ชี้ต้นก่อนชกก็ชนะ 4-0 เลยนะครับนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ช่อง 7 สีผมเองก็วิเคราะห์ให้เน้นๆนะครับนะใช้เวลาการหาข้อมูลมานานพอสมควรประมาณครึ่งวันนะ แล้วก็นำมาเสนอให้ท่านเข้าฟัง ประมาณสัก 20 กว่านาทีนะครับนะบางคนก็ทนไม่ได้นะครับบอกว่าผมพูดมากโน่นนี่นั่นนะแต่ว่าการวิเคราะห์มวยของผมเป็นวิทยาศาสตร์นะครับต้องมีเหตุมีผลอธิบายให้กับสมาชิกได้ฟังนั่นเองนะครับนะใครที่ทนฟังไม่ได้นะครับนะผมเชื่อว่าชีวิตนี้ก็คงจะประสบความสำเร็จยากครับเพราะว่าแค่ฟังอย่างเดียวนะซึ่งแตกต่างไปจากผมครับที่ต้องใช้เวลาหาข้อมูลมวยเนี่ยกว่าจะมาขึ้นคลิปได้เนี่ยอย่างน้อยๆในครึ่งวันนะมวยช่อง 7เนี่ยผมให้เวลา 1 วันเลยนะหลังจากที่ผมวิเคราะห์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังไปวิเคราะห์ซ้ำต่อนะครับนะวิเคราะห์ซ้ำต่อไปอีกว่าการชกเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรในแต่ละนัดแต่ละไฟใครชกกับมวยซ้ายแพ้มวยซ้ายไหมแบบไหนอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวก็จะมารวมแล้วก็จะมาสรุปฟันธงหลังชั่งของช่อง 7 ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อผลงานที่มีความเป็นเสถียรมั่นคงสมาชิกผม มีเขาเรียกว่าเดินเข้าบ้านนะครับมาลุ้นมาเชียร์มวยแล้วกลับเข้าบ้านนี่ก็มีของฝากลูกฝากเมียนะครับนะก็ผมยอมเหนื่อยพูดตามตรงว่าผมยอมเหนื่อยเพื่อให้สมาชิกและก็ลูกครอบครัวของสมาชิกนั้นมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะครับนะไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะเราอยู่วงการมวยเราก็หาเงินจากมวยก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไม่ใช่เรื่องผิดผมเองก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลรับผิดชอบสมาชิกนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคนฟังช่อง 7มีคนฟังผมภาคมวยช่อง 7 ประมาณ 720 คนนะครับนะ720 คนก็ ผมดูว่า มันอยู่ประมาณนี้มาเป็นปีแล้วนะครับนะก็อยากให้ มันเพิ่มขึ้นนะครับนะเพิ่มขึ้นนะครับนะท่านใดที่อยากฟังผมภาคมวยช่อง 7 ก็ สามารถโทรสมัครกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะการันตีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เต็มทุกเครื่องตั้งแต่ 9 โมงกว่านะครับนะเครื่องเต็มหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นมีเยอะเลยครับนะที่โทรไปช้าสมัครช้าก็สมัครไม่ได้นะครับนะอยากฟังผมภาคมวยในเวทีช่อง 7 ก็รีบสมัครกันเลยนะครับ สำหรับผมเองก็จะพากมวยทั้งหมดนี่2วันก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับนะวันละ3ช่องนะ วันเสาร์ก็3ช่องวันอาทิตย์ก็3ช่องนะครับนะมวยหูผมพากเองคนเดียวครับนะก็เดือนมวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ500 บาทรายวันก็วันละ300 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 1,000 บาท มวยหูผ่านกล่องนะครับนะก็ช้ากว่ามวยหู VIP พวกเครื่องเวทีนะครับนะก็เพราะว่าต้องเสียเวลาผ่านกล่องนะครับนะก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300 บาทรายวันก็วันละ200 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยก็เดือนละ600 บาท ลายเสียง VIP พกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องนะครับนะก็จะไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านเลยนะเอาลายเสียงผมไปกินมวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านได้เลยมวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปอะไรต่างๆนี่การันตีว่าลายเสียง VIP ของผมซึ่งใช้เน็ต 5G นะครับนะการันตีไวสุดๆนะครับนะก็เดือนละ 400 บาทชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีฟังช่อง 7 ช่องเดียวนะครับนะซึ่งเป็นที่ช่องที่ผมเน้นมากที่สุดแล้วก็มีผลงานที่ดีมาโดยตลอดนะครับนะก็ วันละ ช่องเดียวนะครับนะก็คิด150 บาทแล้วก็ถ้ามวยหูผ่านกล่องก็ช่องเดียวช่อง 7 ช่องเดียวก็100 บาทนะครับนะช่อง 3 VIP นะครับมาฟังช่อง 3 ช่องเดียว VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็120 บาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครครับ 0827511988 0827511988 รีบโทรสมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะศึกมวยไทย7สีเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกไม่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ตัวเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเป็นในเรื่องของฝีมือมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยหัวจิตใจของนักมวยนำมาเปรียบเทียบกันนะครับผมหาข้อมูล โดยละเอียดนะครับนะก็ทนฟังกันนิดหนึ่งนะครับนะการันตีว่าฟังผมแล้วเสียยากแน่นอนนะครับนะท่านสามารถที่จะนำข้อมูลมวยของผมไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่ามวยหูที่ท่านฟังอยู่มีข้อมูลมวยแบบที่ผมให้กับสมาชิกหรือไม่นะครับนะถ้าเกิดว่าไม่มีให้กับสมาชิกเหมือนข้อมูลของผมก็ให้ยึดถือข้อมูลของผมก่อนชกเป็นหลักนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่มวยชกกันท่านที่ฟังมวยหูไหนอยู่ก็ฟังมวยหูเจ้านั้นไปนะครับนะเพราะท่านเลือกแล้วนะครับนะก็มีผิดมีถูกมวยหูที่ภาคในเวทีการันตีว่ามีความสามารถกันทุกคนนะครับนะผมเองก็ให้เกียรติกับมวยหูที่ภาคในเวทีทุกคนด้วยเช่นกันนะครับนะมวยหูด้วยกันเนี่ยเขาจะนิสัยโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความเรียบร้อยนะครับนะสุขุมแล้วก็ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยถือเนื้อถือตัวนะครับนะแล้วก็ให้เกียรติกันนะผมเองก็มวยหูทุกคนในจะเรียกผมเป็นอาจารย์ทุกคนนะครับนะเรียกอาจารย์ทุกคนเลยเพราะว่าผมเองก็อยู่ในเวทีมานานถึง13 ปีแล้วนะครับนะภาคมวยในเวทีมา13 ปีแล้วการันตีกระดูกการภาคมวยนี่ไม่เป็นสองรองใครในเวทีอย่างแน่นอนนะครับคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแผดงสอนธนงรถสวยจ่าเจพัฒนาคำฝ่านมวยจิรวัฒน์สราชภูมิมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดง สอนธนงนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่าๆกันทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิของชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม ส่วนทางด้านข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสอนธนงอายุ 15 ปี 160 เซนจากโคราชนะครับนะ ชกก็ประมาณสัก 70 กว่าไฟซ้อมอยู่ TK ยุทธนาที่โคราชนะครับใช้สีเสื้อจ่าเจตอย่างเดียวนะ ไม่ได้ซ้อมกับจ่าเจตนะครับปล่อยๆก็ 51 กิโลกรัมเดือดชกประจำก็ 105 ถึง 108 ปอนด์ปี 68 ชกมาแล้ว 3 ครั้งก็ ชนะ 2 ครั้งและก็แพ้ 1 ครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ 20 ครั้งนกชกเพียงครั้งเดียวก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านสอนทนงไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อก2ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 3 นะครับเคยชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี้ก็ 3 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ก็เคยแพ้น็อกที่ช่อง 7 ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิจิรวัฒน์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็เพศฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธของชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกปีทไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะ ในเรื่องของเหลี่ยมตัววงในนี่ดูว่าจะดีกว่านะครับนะลูกขวางในยกซ้ายนี่ทำได้ดีนะครับแล้วก็อาวุธมวยก็ดูว่าจะหนักแรงกว่าเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิอายุ 17 ปีก็แก่กว่า 2 ปี 160 เซนเท่ากันจากจังหวัดสุรินทร์นะครับนครราชสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับนะกระดูกมวยก็ประมาณสัก 50 กว่าไฟซ้อมอยู่ที่ส.ราชภูมินะครับนะปล่อยๆใน 51 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 106 107 ปี 68 ชกไปแล้ว 1 ครั้งก็แพ้น็อกไปในยกที่ 3 นะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ 20 ครั้งนะครับนะเคยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 20 ครั้งก็ชนะนกก็ชก 3 ครั้งเป็นการนกในยกที่ 3 4 และก็แพ้นกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงนั้น แพ้นกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งเช่นกันนะครับนะแพ้นกในเวทีเมือง3ครั้งเช่นกันนะครับนะชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี่ก็ 9 ครั้งนะครับนะก็ชนะ 5เป็นการนก 2 ครั้งในยกที่ 3 4 แล้วก็แพ้ 4 เป็นการแพ้นก 2 ครั้งในยกที่ 3 4 นะครับนะก็คือจะชกที่ช่อง 7 มากกว่านะครับนะประสบการณ์ที่ช่อง 7 กระดูกมวย ที่ช่อง 7 นั้นจะคุ้นชินกว่านะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมา 2 ครั้งนะก็เป็นทางด้านของจิรวัฒน์ชนะคะแนน 1 ครั้งที่ช่อง 7 นี่แหละแล้วก็เสมอ 1 ครั้งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยรายการมวยเกียรติเพชรนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างก็คงจะคู่คี่สูสีนะครับนะทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของจิรวัฒน์ครับซึ่งเป็นมวยเข่าในนะจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของสอนทนงก็คอยตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะก็รูปเกมก็คงจะคู่คี่สูสีไปมาในช่วงต้นๆนะครับนะผลัดกันรุกผลัดกันรับผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับนะแต่ผมอ่านว่าเมื่อประกอบวงในเมื่อไหร่นี่ทางด้านของจิรวัฒน์ซึ่ง มีเหลี่ยมในที่ดีกว่านะครับเหลี่ยมตีเข่าในที่ดีกว่าแล้วก็ตีเจ็บกว่านะครับน่าจะมีราคาออกนำให้แต่งตัวได้ก่อนนะครับนะต้องแต่งตัวนะเพราะว่าจิรวัฒน์นี่ปลายๆนี่ก็มียุบมีย่นด้วยเช่นกันนะครับนะแต่ผมอ่านว่ายกที่4นะครับจิรวัฒน์จะออกนำในราคาดีๆให้ซื้อขายออกตัวบังทุนได้นะครับนะและก็ยกสุดท้ายน่าจะคุมเกมเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าชกกันมา2ครั้งก็จิรวัฒน์ก็ไม่เคยแพ้เลยนั่นเองนะครับที่ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของจิรวัฒน์สราชภูมินะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพัฒนาขับฝ่ายน้ำเงินฉลามเพชรสราชภูมิมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่าๆกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับทุกกับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะกระดูกเบอร์บวมในการผ่านมวยก็ถือว่าดีนะครับนะแล้วก็เหลี่ยมตัวมันสมองมวยอะไรต่างๆผมดูว่าดีกว่านะครับบรรยากาศเสียงเชียร์ก็ดูน่าจะดีกว่าด้วยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงฉลามเพชรทางด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยนี่อายุ 20 ปี 170 เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยประมาณสัก 70-80 ไฟซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคนจัดนะครับน้ำปล่อยๆนี่ก็ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 125 ปอนด์ปี 68 ชกไปแล้ว 2 ครั้งก็ชนะคะแนน 1 ครั้งและก็ชกโชว์ไม่ตัดสินในด้านของคู่ชกนี่แหละ 1 ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ 15 ครั้งน็อกคู่ชก 4 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 1 และยกที่ 3 ทั้ง 4 ครั้งนะครับนะก็ถือว่าเป็นการชนะภายใน 3 ยกทั้งหมดเลย และก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 1 นะวันนั้นก็ไปประมาทนะครับนะเจอคู่ชกเตะก้านคอไปทีก็เมานะครับแล้วก็ สุดท้ายโดนต่อย ฮุกซ้ายนะครับฮุกซ้ายเข้าไปคางเต็มๆก็แพ้น็อกไปที่ช่อง 7 นี่แหละเคยชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี่ก็ 4 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 3 ครั้ง แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 1 นะครับ ส่วนทางด้านขฝ่ายน้ำเงินฉลามเพชรสราชภูมิฉลามเพชรสราชภูมิก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับนักชกวงในเก่งกว่าวงนอกฝีมือมวยวงนอกที่เป็นรองจังหวะนี่ดูว่าจะช้ากว่าเล็กน้อยด้วยนะครับนะเหลี่ยมในผมก็ยังดูว่าเป็นรองอยู่เพราะว่าทางด้านของฉลามเพชรจะต้องขึ้นคอถึงตีเข่าได้นะครับนะส่วนทางด้านของฉัตรชัยน้อยจะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนะครับนะกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองกว่าเล็กน้อยนะครับบริการเสียงเชียร์ก็ดูว่าจะเป็นรองด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามเพชรสราชภูมิอายุ 22 ปีก็มากกว่า 3 ปี 170 เซนเท่ากันจากหนองคายกระดูกมวยก็ประมาณสัก 50 ครั้งก็ถือว่ายังเป็นรองอยู่ก็ซ้อมอยู่ที่ราชภูมินะครับนะสราชภูมิมีนบุรีนะซึ่งเป็นค่ายมวยเล็กๆนะครับนะก็น้ำหนักปล่อยๆก็น้อยกว่าครับประมาณสัก 59 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 124-105 ปอนด์ปี 67-68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะคะแนนก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 5 แพ้คะแนน 1 ครั้งและก็ไม่มีการตัดสิน 1 ครั้งชกโชว์นะครับแต่เคยชกที่ช่อง 7 มาแล้ว 1 ครั้งวันนั้นก็พลิกล็อกชนะคะแนนไปนะครับนะก็เคยชกโชว์กันมานะครับที่เวทีสยามพารากอนนะครับ <coughs> ก็ทางด้านของฉัตรชัยน้อยก็ฟันศอกทางด้านของฉลามเพชรนี่แตกไปเลยนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปรูปร่างปาดหัวตัวเท่านะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของ ฉลามเพชรสราชภูมิครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของฉัตรชัยน้อยก็คงจะตั้งรับแต่ทางเดบาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะต้นๆนี้ไม่ค่อยขยันออกอาวุธเท่าไหร่นะครับนะจะเป็นมวยที่เก่งในยกที่3ยกที่4ครับสำหรับทางด้านของฉัตรชัยน้อยอ่านว่ามวยคู่นี้ราคาก็น่าจะอยู่ที่ด้านของฉัตรชัยน้อยยาวๆนะครับนะเพราะฉะนั้นขึ้นไปรีบใส่ได้ทันทีนะครับที่ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับมีโอกาสที่จะม้วนเดียวจบได้เลยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเวนอมลักกี้บันเทิงพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินพรวิเศษสโชคมีชัยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์ทั้งคู่เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับนั่นเป็นการมาชกแทนคู่ทางด้านของทศกัณฐ์ช้างนครศรีกับจอมโหด JP Power นะครับนะก็ถือว่าเป็นมวยแทนที่รู้ตัวนะครับในที่นักมวยทั้งคู่นั้นรู้ตัวเพราะว่าทางด้านของทศกัณฐ์แจ้งถอนเป็น10 วันแล้วนะครับในแจ้งถอนไปนานแล้วนะครับนะซึ่งผมเองก็รู้มาตั้งนานแล้วว่าทางด้านของทศกัณฐ์ถอนออกไปแล้วนะครับ <coughs> ทางด้านของฝ่ายแดงเวนอมลักกี้บันเทิงเวนอมก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็ช่วงหลังนี้ก็ดูว่าอาจจะอ่อนแอไปนิดนึงนะอยู่ที่ว่าทางด้านของฝ่ายแดงมาเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นแบบไหนอย่างไรมาสู้หรือไม่นะครับแต่ว่ารู้ตัวเป็น10 วันนะโดยเฉพาะทางด้านเวนอมเป็นมวยคนจัดต้องรู้ตัวก่อนทางด้านของคู่ชกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาจะต้องตั้งไว้ก่อนว่าเอาเวนอมมาแทนแล้วหาใครมาชกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเวนอมลักกี้บันเทิงปัจจุบันอายุ 20 ปีก็ สูงนี่170นะจากสงขลานะครับนะก็ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับปล่อยๆนี่อาจจะน้อยกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 57-58 เวทชกประจำก็125 ปอนด์แต่ว่าช่วงหลังนี่น้ำหนักเพิ่มเวทขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะสำหรับทางด้านของเวนอมนะครับนะปี 68 นี่ชกไปแล้ว2 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก1 ครั้งในยกที่3แล้วก็ชกโชว์1 ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้20 ครั้งน็อกคู่ชก2 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่2 3แล้วก็แพ้น็อก4 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่2ยกที่3แล้วก็ยกที่4นะครับน่าเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็ถึง14 ครั้งเลยนะครับน่าเป็นมวยที่ชกช่อง7เก่งนะครับนะก็ชนะถึง10 ครั้งเป็นการน็อก2 ครั้งในยกที่2 3แล้วก็แพ้3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก2 ครั้งในยกที่3ทั้ง2 ครั้งแล้วก็เสมอ1 ครั้งนะครับนะก็ วันนี้มาเสริมแทนเดี๋ยว วันชกจริงเนี่ยก็จะต้องดูในเรื่องของน้ำหนักด้วยว่าเวนอมเนี่ยจะชอบมาเกินนะครับนะจะมาเกินเท่าไหร่ลดแล้วเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็คอยฟังคลิปฟันทองหลังช่างของผมอีกทีหนึ่งสำหรับคู่นี้นะครับส่วนทางด้านของคู่ชกฝ่ายน้ำเงินพรวิเศษสโชคมีชัยพรวิเศษสโชคมีชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่าจะได้เปรียบรูปร่างในเรื่องของส่วนหนาจะชกเวทใหญ่กว่านะครับนะก็ต้องดูในเรื่องของน้ำหนักด้วยว่ามาน้ำหนักเป็นแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะก็อาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงนะการเก็บการอาวุธการป้องกันตัวนี่ดูว่าเป็นรองฝีมือมวยนอกวงนอกนี่เป็นรองนะวงในก็คงจะคู่ขี้สูสีกันนะครับนะก็ต้องดูด้วยว่า ในเรื่องของน้ำหนักมาชั่งทั้งคู่นี่เป็นแบบไหนอย่างไรอาจจะเพราะว่าฝนตกตลอดนะอาจจะมีการขอน้ำหนักกันอะไรกันก็เดี๋ยวคอยฟังฟันธงหลังชั่งของผมให้ดีก็แล้วกันนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของธนพรวิเศษในอายุ 20 ปีเท่ากัน 168 เซนก็ต่ำกว่า 2 เซนจากสุราษฎร์ธานีนะครับนะสงขลากับสุราษฎร์ก็ถือว่าไปทางเดียวกันนะครับ กระดูกมวยก็อาจจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับประมาณสัก60ไฟซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัยปล่อยๆนี่ใหญ่กว่านะครับประมาณ62กิโลกรัมก็ใหญ่กว่าประมาณสัก 2-3 กิโลเลยเวทชกประจำก็126ถึง128ปอนด์นัดนี้ชก127นะครับนะก็คงจะบีบลงมานิดนึงนะ คงจะคุมเยอะพอสมควรเช่นกันนะครับเพราะชกเวทใหญ่กว่าปี68ชกไปแล้ว2ครั้งก็ชนะน็อกทั้ง2ครั้งเป็นการน็อกในยกที่1กับยกที่4ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็25 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก5ครั้งเป็นการชนะในยกที่1 2 3 4และก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกเวทีเมืองกรุงถึง10ครั้งเลยนะส่วนมากก็จะแพ้น็อกในยกที่3กับยกที่4หรือว่าอาจจะแพ้น็อกภายใน3ยกมากที่สุดเลยนะครับนักเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็5ครั้งนะก็มาชกครั้งแรกก็ชนะคะแนนเลยนะครับนะที่เหลืออีก4ครั้งแพ้น็อกทั้ง4ครั้งด้วยนะครับเป็นการแพ้น็อกยก3 3ครั้งและก็ยกที่4 1ครั้งนะครับนะก็ ผลงานล่าสุดนี่ก็ถือว่า ผลงานก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะแต่ว่า4ครั้งหลังที่ช่อง7แพ้น็อกรวดเลยก็ถือว่าชกกลางวันไม่เก่งนะครับ สำหรับทางด้านของ คู่นี้นะครับนะทางด้านของฝ่ายแดง กับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันนะครับนะก็ไปไล่ดูการชกนะครับไปไล่ดูการชก ของทางด้านพรวิเศษที่ชกกับมวยซ้ายด้วยกันนะก็พบว่าทางด้านของพรวิเศษจะแพ้มวยซ้ายมากกว่าชนะนะครับนะแพ้มวยซ้ายประมาณ 80% นะครับส่วนทางด้านของเวนอมจะชนะมวยซ้ายมากกว่าแพ้นะครับนะผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของพรวิเศษนั้นแพ้มวยซ้ายโดยเฉพาะนะครับนะการแพ้มวยซ้ายนี่จะส่วนมากก็จะแพ้น็อกทั้งสิ้นนะครับนะแพ้น็อกให้ทางด้านของเกาะเต่าในยกที่4แพ้น็อกให้ทางด้านของก้องสุรินทร์ในยกที่3นะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์แล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยในยกที่2นะครับนำเวลาเจอมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันซ้ายเจอซ้ายนะทางด้านของพรวิเศษจะมักจะแพ้น็อกให้กับทางด้านมวยซ้ายผมก็เลยอ่านว่าพรวิเศษเป็นมวยขวาเป็นมวยซ้ายที่แพ้มวยซ้ายด้วยกันนะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของฝ่ายแดงรูปร่างจะได้เปรียบได้ลอยกว่าเล็กน้อยแต่ว่าบางกว่านะเพราะว่าชกเวทเล็กกว่าส่วนทางด้านของพรวิเศษนี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาว ได้เปรียบในเรื่องของส่วนหนาหนาปึกเลยเนื้อตัวนี่สวยงามเลยสำหรับทางด้านของพรวิเศษนะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของพรวิเศษครับที่ต้องเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของเวนอมก็คงจะตั้งรับอยู่ข้างเชือกนะครับคอยดักเตะดักต่อยดักแทงนะเผลอๆก็เตะก้านคอนะครับนะทางด้านของพรวิเศษเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายนะครับนะโดนหนักแรงๆโดนจังๆก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวด้วยได้เช่นกันเพราะ4ไฟหลังสุดที่ชกช่อง7นั้นแพ้น็อกทั้งสิ้นเลยนะครับชี้ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ด้านของเวนอมลัคกี้บันเทิงนะครับคู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์สโชคมีชัยนะครับนะ จะสังเกตเห็นว่ามวยช่อง7นัดนี้ จะมีนักมวยไม่กี่ค่ายนะครับที่ได้มาชกนะครับสราชภูมินี่มาชก2คนนะครับนะแล้วก็เป็นมวยคนจัดนี่ฉัตรชัยน้อยและกี้บันเทิงนี่มวยคนจัดเวนอมนี่มวยคนจัดนะครับนะก็ถือว่าซ้อมอยู่ด้วยกัน แล้วก็คู่เอก คู่ที่3นี่ก็จะเป็นทางด้านของสโชคมีชัย แล้วก็คู่เอกก็สโชคมีชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่า ใช้มวยไม่กี่ค่ายนะครับนะแต่ละค่ายก็มีนักมวย2คนมาชกนะครับทางด้านของฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์นี่ อายุ 21 ปีนะครับนะส่วนทางด้านของสิงห์สโชคมีชัยก็ 21 ปีเท่ากันนะครับนะสิทธิศักดิ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน 5 ยกรับอาวุธของชกท่าด่วนชวนแลกตลอดเกมนะครับนะประเภทไม่มีตานะเมื่อก่อนนี่เดินมากแต่ว่าช่วงหลังก็มีฝีมือตามอายุมากขึ้นนะครับตามอายุมวยมากขึ้นก็จะมีฝีมือมวยด้วยนะครับนะเป็นมวยฝีมือได้นะครับถอยก็มีด้วยนะครับแต่ว่าช่วงมาใหม่ๆนี่เดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิทธิศักดิ์นี่อายุ 21 ปี 170 เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ประมาณสัก 70 กว่าไฟซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินครับปล่อยๆก็ 62-63 กิโลกรัมเดือชกประจำก็ 127 เท่านัดนี้ ปี 68 ชกมาได้ 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 เคยชนะมานะครับนะเคยชนะคู่ชกมาเมื่อวันที่ 29 เมษายน 68 พิกัด 127 ปอนด์เป็นรายการสัญจรที่สุราษฎร์ธานีนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมา ปี 68 นี่ <coughs> ปี 68 นี่ก็ชนะคู่ชกมานัดล่าสุดนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ 55 ครั้งนะเคยชนะนกคู่ชก 4 ครั้ง และก็แพ้นก 4 ครั้งนะครับนะผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับนะชนะ 4 และก็แพ้ 1 ครับเคยชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี่ก็ 8 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 4 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง แพ้คะแนน 3 ครั้ง และก็เสมอ 1 ครั้งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินคู่ชกสิงห์สอโชคมีชัยอายุเท่ากันนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแต่ว่าต้นๆก็ไม่ค่อยขยันนะการป้องกันตัวก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะเป็นมวยที่เริ่มเก่งเริ่มขยันในยกที่4แต่ว่าโดนหนักแรงๆก็เว็บเรือรวนทวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมนะครับ ข้อมูลทางด้านของสิงห์สอโชคมีชัยอายุ 21 ปี 170 เซนเท่ากันจากสุราษฎร์ธานีนะครับนะก็ วันนั้นนี่สิทธิศักดิ์นี่ไปชนะถึงสุราษฎร์เลยนะครับถึงบ้านตัวเองเลยนะครับกระดูกมวยก็ 7-80 ไว้ปล่อยๆนี่ 63 พอๆกันนะเวทชกจำก็ 127 ปี 68 ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็แพ้คะแนนทั้ง 3 ครั้งครับชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดก็ 20 ครั้งนะน็อกคู่ชก1น็อกคู่ชก ในยกที่ 3 1 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแต่ นัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะชกกันยัน 5 ยกนะครับนะแต่ว่าโดนอาวุธมวยหนักแรงๆก็บางครั้งบางคราวก็อาจจะออกอาการวูบวาบนะแต่ว่าไม่ทิ้งตัวนะครับนะชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี้ก็ 5 ครั้งครับนะก็ชนะคะแนน 2 ครั้ง และก็แพ้คะแนนที่ช่อง 7 นั้น 3 ครั้งนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปผมอ่านว่ารูปเกมคงไม่ต่างไปจากเดิมนะครับนะเพราะว่าคราวที่แล้วในสิทธิศักดิ์นี่ก็ได้ลูกขยันได้ลูกเดิน ส่วนทางด้านของสิงห์ก็ได้ในเรื่องของปล้ำฟัดตีนะครับนะแต่ว่าต้นๆไม่ขยันนะครับนะก็เลยอ่านว่าทางด้านของสิทธิศักดิ์น่าจะออกนำก่อนนะครับนะขึ้นไปก็ใส่สิทธิศักดิ์เพราะว่าชกที่ช่อง7นั้นถือว่าชกได้ดีทีเดียวนะครับนะส่วนด้านของสิงห์ชกที่ช่อง7ช่วงหลังก็ปลายๆมียุบมีแผ่วนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง5ทั้ง4คู่นะครับนะสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์เชิญมวยก่อนชกของช่อง7นะครับผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะฟันธงหลังช่างช่อง3และก็ช่อง7มีข้อมูลน้ำหนักของนักมวยมาฝากให้อย่างแน่นอนนะครับนะทุกข้อมูลทุกคำพูดของผมสามารถที่เชื่อถือได้นะครับนะผมพูดเฉพาะที่รู้ไม่รู้ผมจะไม่พูดเลยนะครับนะท่านใดต้องการที่จะฟังผมพากย์มวยก็ลองฟังก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งตีตราผมว่าผมพากย์อย่างโน้นอย่างนี้นะครับนะอย่าเพิ่งว่าผมนะครับนะอย่าเพิ่งคิดอย่างโน้นอย่างนี้ถ้ายังไม่ได้ฟังผมถ้าไม่เก่งจริงพากย์มวยแล้วสู้ไม่ได้คงไม่มีใครฟัง700กว่าคนและก็คงไม่สามารถที่จะพากย์มวยในเวทีมานานถึง13 ปีได้เลยนะครับนะเพราะว่ามวยหูไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนค่าใช้จ่ายเดือนละหลายหมื่นบาทนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ